สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Glocal Digiradio เป็นประจำทุกวันพุธ 13:30 น.โดยประมาณถึง 14 น.นะคะพนิดาจงสุขสมสกุล ดูแลคุณผู้ชมและก็คุณผู้ฟังเช่นเคย สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาร์กซ์นะคะ เกิดมา 200 กว่าปีแล้ว เป็นความรู้ที่เอามาย่อยง่ายๆ ครั้งที่แล้วเราคุยกันถึงว่าระบบศักดินาเนี่ย มันเป็นระบบชี้นิ้วสั่งแล้วก็บอกว่าเป็นเจ้าของ แล้วก็มีการตีตาว่านี่ลูกของฉันหลานของเธอ อย่ามายุ่งกับลูกฉันหลานเธอ
ครับ
คนของฉัน
ครับ
มันเลยทำให้ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาร์คซึ่งตอนนั้นเป็นเด็กปริญญาเอกแล้ว ลุกขึ้น วิพากษ์วิจารณ์ แต่ในสมัยนั้นนะ200 กว่าปีก็คงจะเป็นเรื่องที่แบบรุนแรง ทางความคิดต่อต้านทางความคิด จึงทำให้มาร์กซ์เนี่ย ต้องบินไปตรงนั้นบินไปตรงนี้ มีวิถีชีวิตแบบนั้น เพราะว่าไม่ได้ยอมรับเรื่องอะไรง่ายๆ ด้วยเหตุที่มีวิธีคิดของตัวเอง เพราะว่ามาร์กเองก็มองว่าสิ่งที่เปลี่ยนระบบเจ้าขุนมูลนายมาเป็นเรื่องของทุนนิยม จริงๆอ่ะทุกเรื่องอะค่ะบนโลกใบนี้มันมีทั้งดี แล้วก็ไม่ดีเนาะ ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
เพราะฉะนั้นภายใต้จุดที่มาร์กซ์มองเห็นว่าทุนนิยมแม้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนของระบบศักดินา แต่มันก็มีจุด อื่นๆที่น่าจะต้องถกเถียงกัน
อืมครับ คือต่อเนื่องจากในสัปดาห์ก่อนที่เราคุยกันแล้วก็อาจารย์เปิ้ลบอกว่า เอ๊ะถ้าอย่างนี้จริงๆทุนนิยมมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับคือ ปัจเจกบุคคลเนี่ยมีเสรีภาพในการเลือก บริษัทนี้ไม่ดีเราลาออกเราไปสมัครที่อื่นใช่ไหมนายจ้างเองก็มีทางเลือกหลากหลายเช่นกัน เทียบกันกับในอดีตที่เป็นยุคของศักดินา มันไม่ใช่ระบบแบบนี้ใช่ไหมครับ มันเป็นการผูกติดกับโครงสร้างอำนาจดั้งเดิม อยู่กับที่ดินอยู่กับอะไรก็แล้วแต่ แล้วทำไมคนอย่างมาร์กซ์ถึงยังจะต้องมาวิจารณ์อีกใช่ไหมฮะ ต้องบอกงี้ฮะ คือ ตอนผมเด็กๆผมก็คิดแบบนี้แหละว่าเอาแล้ว ลัทธิมาร์กซ์มันจำเป็นยังไง วิธีคิดของมาร์กซ์มัน จะยังมีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ ก็ ขอ นำเสนอว่าจริงๆเราต้องทำความเข้าใจแนวคิดเรื่องการสร้างมูลค่าส่วนเกิน
อืม
นะครับ ก็จะพอทำให้เราเห็นว่า เฮ้ยจริงๆสิ่งที่เราเรียกว่าทางเลือกเสรีภาพหรือความยุติธรรมที่มีอยู่ในระบบทุนนิยมเนี่ย เอาจริงมันยุติธรรมจริงหรือเปล่า
จริงไหม
มันเป็นธรรมจริงไหมนะครับ
นักเศรษฐศาสตร์ก็บอกโอ้ยก็จริงสิก็ฉันอุตส่าห์คิดสมการโมเดลออกมาแล้ว
อืม อืม
ทุน
แรง
กำไร
ครับ
อ้าวกำไรก็ต้องเข้าเจ้าของทุนก่อนไหมเพราะเขาเป็นคนลงทุน
เพราะเขาเป็นคนลงทุน
กำไรที่เหลือก็ค่อยเอามาให้แรงงาน
ครับ ครับ ครับ
ก็ยุติธรรมแล้ว
ครับ ครับ ทีนี้เนี่ยถ้าในหนังสือ
อืม
Crack ลัทธิมาร์กที่ผมเขียนเนี่ยก็ในบทที่7เนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องมูลค่าส่วนเกินเอาไว้อยู่มาร์กซ์อธิบายในหนังสือเรื่อง Capital ครับ ชื่อไทยก็คือว่าด้วยทุน
ค่ะ
นะครับเล่มนี้ก็จริงๆมาร์กซ์มีงานเขียนเยอะมากนะครับเยอะมากหลายสิบชิ้น
อืม
แต่ที่โดดเด่นแล้วเราพูดกันเยอะๆก็อาจจะมีแถลงการพรรคคอมมิวนิสต์อาจารย์เปิ้ลอาจจะเคยได้ยินนะครับออกมาในปี 1848 ส่วนอีกเล่มหนึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ
Capital หรือว่าว่าด้วยทุน ซึ่งมีทั้งหมด3 volume ด้วยกัน volume 1 เล่มที่1เนี่ย มันออกในปี 1876 ในภาษาอังกฤษนะครับCapital เนี่ยพูดถึงหลายเรื่องมากๆที่โดยความตั้งใจคือมาร์กซ์อยากจะให้กรรมาชีพหรือว่าชนชั้นแรงงานเนี่ยเขาได้ทราบว่าจริงๆในวิถีการผลิตแบบทุนนิยมเนี่ยมันมีกระบวนการอย่างไรแล้วก็พวกคุณน่ะถูกเอารัดเอาเปรียบกันอยู่ยังไงนะครับ
อืม
ทีนี้มันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่เขาอธิบายเรื่อง working hours
โอเค
เรื่องชั่วโมงทำงาน
8ชั่วโมงไง8:30ถึง16:30
นะครับ ก็มีพักกลางวันให้ด้วย1ชั่วโมง
ได้กินข้าวเที่ยง
ครับครับ ยุติธรรมดีไหม
ก็ดีนะ
ทำ OT
ก็ได้โอที
ได้ตังค์ด้วย
ชั่วโมงละถ้าเป็นมอเราก็25 บาทป่ะ
ในมุมนั้นเนี่ย
40 บาทอะไรเงี้ย
ครับมาร์คบอกว่าต้องทำความเข้าใจแนวคิดเรื่องมูลค่าก่อน
โอเค
เรื่อง value ที่งานของเราเช่นอาจารย์เปิ้ลงานของอาจารย์ทำอะไรบ้าง
สอนหนังสือ
เยอะเลย
<chuckles> ไม่พูดสิ <laughs> นี่ก็งานนี่ก็งานนี่ก็งาน
สอนหนังสือ แลกกับค่าจ้าง
ก็เป็นเดือนเป็นเดือน
ชั่วโมงทำงานที่อาจารย์ทำเอาจริงๆมันอยู่ใน8ชั่วโมงต่อวันไหม
โอ้โหไม่สิเราจะไม่พูดถึงหลังจากนั้นตอน4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
อยากนั่งเตรียมสอนอยู่เลยเนาะบางที
นั่งเขียนหนังสือทำตำรานั่นนี่โน่น
จริงๆนั่นเป็น working hours นะครับจริงนั่นเป็น working hours
เขาต้องนับด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่พี่ไม่เคยนับเลย
เหมือนกันครับเพราะว่าบางทีผมก็ทำงาน20ชั่วโมงนอนไปหน่อยหนึ่งนู่นนี่นั่นแต่เอ๊ะ
<laughs> อืม
เราก็ได้เงินเดือนไงเป็นพระคุณด้วยไม่งั้นเราผ่อนบ้านไม่ได้
ใช่ใช่เป็นพระคุณมาก
<laughs> นั่นแหละคือระบบทุนนิยม
ใช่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 
นั่นแหละคือระบบทุนนิยม
ใช่มีเงินส่งลูกไปเรียนหนังสือต่อ
อะไรแบบนี้นะครับ
มีเงินเติมน้ำมัน
มาร์กซ์ ใช่กินข้าวอะไรต่างๆแล้วแต่
กินข้าวได้ข้าวแกง 40 50
นะครับส่งค่าบัตรค่านู่นต่างๆ
อืม
แล้วเราก็จะวนกลับมาที่ลูปเดิมอีกครั้งในวันที่1
พอใช้ไหม
มันก็จะเป็นแบบเนี้ยวนไปวนไปวนไปถูกไหมคนส่วนมากคนส่วนมากนะครับ
รัฐบาลก็ออกนี้ไงเงินออมเขาก็ให้ทุกคนมีเงินออมไง
ซึ่ง
ถ้าเป็นข้าราชการเราไม่ได้เป็นเนาะ
ไม่ได้เป็นอีก
เขาก็มีเงินออมให้คนเกษียณอายุ
ครับ เราก็มีกองทุนประกันสังคม
ของเรามีกองทุนประกันสังคมซึ่งเราไม่เคยป่วยเลยเพราะเราไม่กล้าป่วย
ดีถือว่าดีแล้วล่ะไม่ป่วยก็ดี
<chuckles>
<laughs> ไม่ป่วยก็ดีแล้วครับ
เออป่วยไปแล้วก็หยุดงานใครจะทำงานแทนเราอะไรเงี้ย
ครับ ใช่เดี๋ยวก่อนกลับมาตรงนี้นิดนึง
อ่ะมาที่อ่านหนังสือเธอะอ่านหนังสือเธอะ
ทีนี้มาร์กบอกว่าเราต้องเข้าใจเรื่องทฤษฎีมูลค่าก่อน เพราะว่าเอาผมไปแบบง่ายๆย่อง่ายๆนะครับก็คือมาร์กเนี่ยบอกว่าในทุกๆกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เราทำเช่นอาจารย์สอน
ค่ะ
เตรียมสอนถ้าผมเป็นคนงานในโรงงาน
ค่ะ
ผมอาจจะเป็นสมมุติเรายกตัวอย่างอะไรดีเราอยู่ในห้องอัดมองเห็นไมโครโฟน เราเป็นคนงานในบริษัทที่ประกอบไมโครโฟนตัวนี้
ไมโครโฟนค่ะ
งานผมเนี่ยมีหน้าที่แพ็คผมงานผมห่วยนิดนึงคือผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ผมมีหน้าที่แพ็คลงกล่อง แล้วก็ปิดเทปกาว
แค่นั้น
แค่นั้นแหละนั่นคืองานของผมแรงงานหรือกรรมกรเนี่ยเป็นคนสร้างมูลค่าที่แท้จริงเพราะเขาเป็นคนลงแรง
จบ อืม
มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า labor time เป็น concept อีกอันหนึ่งคือชั่วโมงที่แรงงานได้ลงเข้าไป
ค่ะ
อยู่ในสินค้าต่างๆในโลกทุนนิยมเนี่ย ถ้าทุกท่านเข้าเซเว่นหรือห้างร้านต่างๆเราจะพบว่า รอบตัวเรามันก็เป็น commodity หรือสินค้าทั้งหมด และมาร์กเนี่ยเมื่อ200ปีที่แล้วมาร์กมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น คือวิญญาณอันนี้ผมพูดเอง <laughs> มาร์กไม่ได้มองเห็นวิญญาณหรอกแต่มาร์กมองเห็น labor ที่แฝงอยู่ในสิ่งต่างๆในทุกๆอย่างเลยครับ
Spiritual
ในเก้าอี้ที่พี่นั่งอยู่หรือผมนั่งอยู่
ค่ะ มันอาจจะมีคนเสียชีวิตจากการ
เสื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ มันตายไปแล้วแหละ
ผลิต
นะครับมันตายไปแล้วแหละเก่าแล้วเนี่ยเก้าอี้ตัวเนี้ย
ใช่ๆ
มันอาจจะผ่านแรงของ labor ทั้งหมด8คนซึ่ง7คนเสียชีวิตไปแล้ว
เหลืออยู่คนหนึ่ง
แต่เรากำลังไม่ได้มา The Ghost Radio หรืออะไรนะไม่ใช่นะฮะแต่แค่จะบอกว่ามันมี
<laughs> โอเค มันมีวิญญาณแฝงอยู่
สิ่งเหล่านี้ นี่แหละคือ value ที่แท้จริง
บ้านทุกหลังแน่นอนโอเค
แต่สำหรับมุมมองแบบมาร์คคือผ่านการลงแรงในการทำงาน
ค่ะ
สร้างขึ้นมาส่วนนายทุนนั้นนายทุนเป็นคนลงเงินหรือเป็นคนที่ออก capital ในการผลิตก็จริง
อา ออกความคิด
แต่นายทุนไม่ได้เป็นผู้ที่ลงแรง
อา
ดังนั้นใน
ค่ะ
สำหรับทฤษฎีเศรษฐศาสตร์การเมืองตั้งแต่ยุคคลาสสิกมามันไม่ใช่ตั้งต้นที่มาร์กนะฮะตั้งแต่สมิธริคาโดก็ตามเนี่ย นายทุนไม่ได้เป็นผู้ที่สร้าง value ทางเศรษฐกิจ
ใช่
เป็นคนลงเงินแต่ไม่ได้เป็นคนที่
เอาแรงไปใช้อืม
ลงแรงทำมันขึ้นมาใช่ครับ
ไม่ได้ไปเหนื่อย
ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนแล้วเมื่อกี้ยกกลับมาที่ชั่วโมงทำงาน8ชั่วโมงนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
ไอ้งานที่ผมได้รับมอบหมาย ที่ต้องทำเนี่ย มีหน้าที่เอาไมค์ลงกล่องเนาะงานผมแค่นี้ไมค์ลงกล่อง ผมได้ค่าแรงต่ำกว่า ความเป็นจริงนะสมมติบริษัทนี้มันใจร้ายหน่อยผมได้อยู่10,000ถ้วน
อืม
กับออเดอร์ที่มีในวันนี้600ชุดทำเสร็จแล้ว
อืม อืม
ทำเสร็จฟิตไงเสร็จตั้งแต่บ่าย 3แต่จริงๆเราจะต้องมีชั่วโมงทำงานถึง 4:30 ใช่ไหมครับ
ไปนั่งจิบกาแฟ จิบชา
คือเป็นอาจารย์อะทำได้อยู่ อันนี้เอาความจริงมาแชร์อีกแต่ว่าคนงานทำไม่ได้ถูกไหมแต่เขายังกลับบ้านไม่ได้
โอเค
เพราะว่ามันมี contract ว่าคุณต้องทำงานถึง 4:30
แม้ว่างานเขาจะเสร็จแล้วก็ตาม
เมื่อคิดเทียบเคียงกับค่าแรงที่ได้รับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆมาร์กก็ไม่ได้พูดใน detail เพราะว่ามันแต่ละอย่างมันเทียบเป็น
อืม
detail ไม่ได้แต่อันนี้เทียบ่ในหลักการนะครับ
ใชๆ อืม
ดังนั้นอีก1ชั่วโมงที่เหลือเขาเสร็จงานก่อน1ชั่วโมง
ค่ะ
1ชั่วโมงที่เหลือครับคือ surplus value คือมูลค่าส่วนเกิน
ค่ะ
เพราะว่ามันเกินเราทำงานเกินค่าแรงไปแล้ว1ชั่วโมงที่เหลือเรายังทำงานต่อ1ชั่วโมงนั้นคือมูลค่าส่วนเกินซึ่งคือ profit คือกำไร
ของ
นายทุน
เฮ้ยแต่มันมองไม่เห็นเป็นตัวเลขเงินไง
ถูกครับถูกครับ
เขาก็เลยไม่ได้บวกเข้าไป
ถูกครับ
อา
อาจจะมองว่าจริงๆแล้วเราใจดีด้วยนะเพราะว่ามี OT คุณก็ได้
เออให้คุณรีอา
เงินอีก
ใช่ๆเขาก็มองว่าเขาเป็นคนดีน่ะแหละ
ครับ ที่ในบทที่7เนี่ยเป็นการ
พี่ดูเหมือนเป็นฝั่งนายทุนเนาะ <chuckles> อาโอเค
ใช่เราต้อง คุยแบบดีเบตกัน นะครับเรื่องนี้มันมองได้สองมุมจริงๆครับ
อืม
ทีนี้ในอดีตเนี่ยครับนายทุนเมื่อได้กำไร สิ่งที่จะคิดต่อไปก็คืออยากได้กำไรน้อยลงหรือมากขึ้นดีครับในอนาคต
นายทุนก็ต้องมองบวกขึ้นถูกไหม
ต้องโตขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ถูกกราฟก็ต้องวิ่งขึ้น
ในอดีตเนี่ยในยุคที่กฎหมาย
อาทุกๆไตรมาส
คุ้มครองแรงงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยยังไม่เข้มแข็งเนี่ย
ค่ะค่ะ
มาร์กบอกว่านายทุนสร้างมูลค่าส่วนเกินผ่านวิธีที่เรียกว่า absolute surplus value คือสร้างมูลค่าส่วนเกินแบบสมบูรณ์ ถ้า พี่เปิ้ลทำงานถึง4โมง
อืม
ผมอยากได้กำไรเพิ่มขึ้น ผมก็บอกว่า4โมงยังกลับไม่ได้นะครับ
ช่วยทำต่อ
ถึง6โมง
6โมงแล้วได้โอทีไป
ถึง2 ทุ่ม ไม่มีด้วยเพราะนั่นเป็นยุคเก่า
ยุคเดิม
ไม่มีก็มีแค่ว่าถ้าไม่พอใจก็ไปที่อื่นเลย
ไม่มีให้อา อ๋อเราเปลี่ยนคนได้
เราก็ไม่อยากตกงานเนาะ
อาเราก็ต้องอดทนทำ
เราก็ทำไป ได้เงินเดือนเท่าเดิมนั่นแหละนี่คือการสร้างมูลค่าส่วนเกินแบบสมบูรณ์เลยคือแบบกูอยากได้ชั่วโมงเพิ่มก็สั่งลูกน้องแบบนี้เลย แต่ที่นี้ คนก็ไม่ค่อยทนหรอกเนาะถ้าเจอแบบนี้
อืมถูก
รวมถึงกฎหมายคือกลายเป็นว่าคนทำงาน
ตอนนั้นไม่มีกฎหมายด้วย
13ชั่วโมง14ชั่วโมง
ค่ะ
คนก็ไม่ไหวถูกไหมครับ
ค่ะ
พอโลกของเรามันพัฒนาไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันดีขึ้น
ค่ะ
ก็เริ่มมี OT
โอเค
นะเกินเวลาก็เริ่มมี OT
ค่ะ
กับอีกสิ่งหนึ่งก็คือ การถ้าอย่างนั้นนายทุนนี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวเก่งมาก คือถ้าอย่างนั้นทำยังไงดีให้ยังอยู่ใน8ชั่วโมง
อาเขาเป็นปลาวาฬไง
ทำงาน 8ชั่วโมงเท่าเดิมแต่เราจะได้กำไรเพิ่มขึ้น
อา โอเค
เมื่อกี้ทำงานผมบอกว่าผมเสร็จที่7ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ต้องทำยังไงก็ได้ครับให้ผมทำงานเสร็จไวกว่า7ชั่วโมง
แล้วเพื่อที่จะได้ make มากขึ้น
ใช่
เขาก็ได้กำไรมากขึ้น
ใช่ผมไม่ต้องจ้าง
โดยที่ไม่ต้องจ่าย OT ด้วย
OT ด้วย ใช่ก็เช่นส่งผมไป train
อ่า
ให้ทำงานได้ไวขึ้นหรือ
อืม
ช่วยมันหน่อยว่าลงทุนโดยการเอา machine ที่
เอาเครื่องจักรลงมา
ทำงานมาช่วย
ค่ะ
เอ้ยคุณมีเครื่องช่วยแพ็คที่ดีขึ้น ดังนั้นโอ้โหทุกวันนี้ก็จะเสร็จในจำนวนงานเท่าเดิมเนี่ยที่4ชั่วโมง
โอเคนี่ไงก็เหมือนหนังสือเล่มนี้ไง พวกแรงงานความรู้
ครับ
กว่าจะเขียนหนังสือได้กว่าจะออกแบบปกได้โอ้ยต้องติดต่อวาดหาคนวาดตอนนี้มี machine AI มาช่วยออกแบบปกแป๊บเดียวได้หนังสือหนึ่งเล่ม
ทุกวันนี้มี AI มาช่วย ครับแต่จริงๆก็แก้อยู่นานเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
<laughs> ก็นานอยู่นะ ก็โดยประมาณนี้ครับดังนั้น4ชั่วโมงเนี่ยก็ยังกลับบ้านไม่ได้ไง
อืม
ผมก็ยังกลับบ้านไม่ได้ผมต้องทำงานต่อแต่สิ่งที่เป็น surplus value คือ4ชั่วโมงไม่ใช่1ชั่วโมงแล้วนะ
อืม
กำไรมหาศาลกว่าเดิมมาจากการพัฒนา human capital และ
สมมุติว่า100 คนได้รับการพัฒนาเขาก็ได้กำไรขึ้นไปเป็นพัน
ลงทุน 4 ชั่วโมงคูณ100คูณ unit เข้าไปครับ
อืม ต่อคนคือ10 บาทก็ได้เข้าไปอีกเป็นพันเป็นหมื่นก็ double ขึ้นไปเขาก็เลยไปทานอาหารแพงๆได้เขาก็เลยมีชีวิตอยู่กับความหรูหราของเขาได้
ครับ แต่กรรมอาชีพก็จะได้ค่าตอบแทนเท่าเดิม
เท่าเดิมก็ กิน 300
plus OT เล็กน้อยplus OT
300ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่ตอนนี้เห็นว่ารัฐบาลพยายามจะขึ้นเป็น400พยายามที่จะตอบโจทย์
ใช่ครับ จุดที่อาจารย์เปิ้ลพูดเมื่อสักครู่จึงเห็นถึงความเหลื่อมล้ำ
เศรษฐกิจ ใช่
และ สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่โตขึ้นเรื่อยๆ
พี่พยายามจะพูดเบาๆแล้วนะว่าเขาก็แค่บินไปกินอาหารสิงคโปร์แล้วเขาก็บินกลับ
ฮ่องกงก็ได้
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ธรรมดาก็มีคนจำนวน
คือเขาจะกินอะไรก็ได้โดยที่เขาไม่ต้องระมัดระวังในขณะที่พวกเรากว่าจะควักกาแฟได้
ใช่ ก็ต้องคิดนิดนึง
คิดโอ้โหลูกจะกินอะไร
ใช่ไหม
กาแฟแก้วละ60ซื้อกับข้าวให้ลูกได้3ถุง เขาก็ต้องคิดเยอะ
ถูกครับอันนี้คือ
ทุกวันนี้พี่ยังคิดเยอะอยู่เลยนะ
คนธรรมดาอันนี้คนธรรมดาในโลกทุนนิยม
คนธรรมดา ใช่ไหมพี่ยังคิดเยอะอยู่เลยนะว่าจะซื้ออะไรเนี่ย
เดิมตอนผมเป็นเด็กเนี่ยก็คิดว่าเราเข้าใจผิดกับคำว่า
เออ อืม
ผมขอเอ่ยคำว่าคอมมูนิซึมหรือลัทธิคอมมิวนิสต์ เราถูกเข้าใจผิดกับการนำไปโยงกับลัทธิเผด็จการ
ค่ะ
หรือไปเป็นภาพของเผด็จการอำนาจนิยมแบบอื่นๆเผด็จการเบ็ดเสร็จอื่นๆแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ถ้าเป็นคอมมิวนิสต์นี่เราก็จะต้องจนเสมอภาคกัน
อืม
ทุก
ไม่ใช่
หรือเราจะต้องลำบากเหมือนกันใส่เสื้อน้ำเงินเหมือนกัน
No
และที่คอมมิวนิสต์ในแบบของมาร์กซ์เนี่ย
จีนนี่ไง อืม
ก็คือแบบเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าผมทำงานเสร็จ4ชั่วโมงใช่ไหม ผมก็อาจจะไปจิบกาแฟดริป มีเวลาไปนั่งอ่านวรรณกรรมดีๆที่พัฒนาตัวเอง
ได้งีบนิดนึง
หรืออะไรก็แล้วแต่ครับอาจจะพาลูกไปเล่นกีฬา
สักหน่อย
อะไรก็ได้ที่มันทำไม่ได้ด้วยโลกที่ติดกรอบสัญญาทำงานแบบทุนนิยม นั่นแหละคือโลกคอมมูนในแบบที่มาร์กซ์บอก
อ๋อแสดงว่าเรา Definition กันมาผิดโดยตลอด
มันเป็นความตั้งใจในทางการเมืองนะครับ
มันอาจจะตีความ การตีความหมายสารที่จะต้องการเบี่ยงประเด็น
<coughs> อืมประมาณนั้น
ไปที่ทิศทางของเขา และทำให้คนเข้าใจคิดว่าคอมมิวนิสต์เป็นเรื่อง
ครับ อืม น่ากลัว
น่ากลัวมาก
ครับ
ฉันไม่อยากกลับไป พี่จำได้ด้วยความที่ครอบครัวอพยพมาจากจีน
อ่าครับ
อากงอาม่าก็จะเล่าว่า เฮ้ย
อืม
ญาติที่อยู่ทางเมืองจีนน่ะเขียนจดหมาย
อืม
ตอนนั้นเขียนจดหมายลงเรือมาเนาะ
โอ้โห
ก็บอกว่า รัฐบาลจะให้ข้าวแค่5กระสอบ สบู่5ก้อน ไว้ใช้ตลอดทั้งเดือน
อืม
แล้วสบู่เนี่ยที่บ้านเคยเห็นสบู่กดไหม เราไว้ซักผ้าเนาะ
เป็นก้อนๆอ่า
เป็นก้อนๆสีฟ้าเขาเรียกสบู่กด
ครับ
เมืองจีนเอาไว้อาบน้ำ
อืม
อาบน้ำทำผมถูสบู่หมดเลยเขาให้แค่นี้
ทุกอย่าง
แล้วเราก็เลยมี mindset ว่าอุ้ยครอบครัวเมืองจีนเนี่ย
คอมมิวนิสต์คือละคือแร้นแค้น
อะไรอย่างเงี้ยเรามี
อ่า
mindset แบบนั้นจากที่เราได้ยินได้ฟังในครอบครัวของเรา
ครับ ครับ
จึงอพยพมาอยู่เมืองไทยแต่ในความเป็นจริงทุกวันนี้ไปดูเมืองจีนสิ
ครับ อืม แต่
ครอบครัวเมืองจีนเขารวยมากเลยนะ
แต่ก็ยังเทียบตรงๆไม่ได้นะคือ
อืม
ทุนคือจีนเนี่ยมันเป็นหนึ่งประเทศสองระบบ <laughs> ในทางการเมืองมันเป็นใช้ชื่อว่าคอมมิวนิสต์มีพรรคคอมมิวนิสต์จีนแต่ในทางเศรษฐกิจเนี่ยมันก็คือเศรษฐกิจโคตรทุนนิยม
อืม ทุนนิยม ทุนนิยม ผลิตจำนวนเยอะ
ใช่ ใช่
แล้วบางทีก็ผลิตของไม่ดีไม่มีคุณภาพด้วย
ครับแต่อย่างไรก็ตามปัญหาพื้นฐานของระบบทุนนิยมยังอยู่ เช่นผมเสร็จงานอย่างที่บอกเมื่อกี้4 ชั่วโมงที่เหลือผมยังกลับบ้านไม่ได้ ในจีนปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ใช่ใช่แต่นะ
อืม เป็นแบบนั้นเป็นญี่ปุ่นอย่างนั้นด้วย
แต่ถ้าเป็นในลัทธิคอมมูนแบบที่มาร์กซ์เองได้คิดเอาไว้เนี่ยมันคือการที่เราสามารถไปทำอะไรอย่างอื่นก็ได้แล้ว
อืม
ดังนั้นบางทีสัปดาห์เนี่ยน้อง ที่อัดกล้องให้เราอยู่เนี่ย
สนจะไปกินส้มตำ
ก็อาจจะมาทำงานสัปดาห์นี้เพียง3 ชั่วโมงเท่านั้น
อื
เมื่อเทียบกับค่าแรงที่เขาทำที่เขาได้
ม ก็คงโดนไล่ออก <chuckles>
<laughs> แต่อันนั้นนี่โลกทุนนิยม
โลกทุนนิยม
ใช่แต่ถ้าเป็นโลกคอมมูนเนี่ยแค่นั้น
โลกทุนนิยมในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
งานที่ผมทำที่พี่ทำระดับอ่ะรอการเป็นรองศาสตราจารย์มี
ค่ะ
value ระดับสูงบางทีทั้งสัปดาห์
เหรอ
โดยสิ่งที่ควรจะเป็น
โอเค เหรอ <chuckles>
ผมอาจทำงานแค่ครึ่งชั่วโมงนะเออในเดือนนี้
โอเคค่ะ เหรอ
เออ
จริง
ในเดือนนี้ผมทำงานครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ไม่ ไม่ <chuckles>
ที่จริงแล้วมีว่างแค่ครึ่งชั่วโมง <laughs> ในความเป็นจริงนี่คือโลกทุนนิยม
อะไรแบบเนี้ยก็คุยกันขำๆไป
ครับ
คือพวกเราเป็นพวกอยู่ได้กับทุกสภาพแวดล้อมเนาะ สะเทินน้ำ สะเทินบก อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราเกิดมาใน moment นั้นน่ะ
ครับ
DNA มันถูกพัฒนาให้ยอมรับได้กับสภาวะแวดล้อม
อืม
ที่มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็มองแบบสภาวธรรม
ครับ
เป็นเช่นนี้ก็ดีแล้ว
อืมอืมอืม
ถูกไหม มองแบบสภาวธรรม
อืม
พี่นะ ไม่คิดอะไรเยอะเลย จริงๆ มาร์กซ์ก็คงมองแบบสภาวธรรมเหมือนกันแหละ ไม่ใช่คิดอะไรเยอะ เดี๋ยวทุกอย่างตั้งอยู่ก็ดับไป
ครับ
แล้วก็เป็นเช่นนี้ก็ดีแล้ว เพราะมันเป็นเช่นนั้นเอง
อืม อืม
อันเนี้ย
ผมขอเสริมตรงเมื่อกี้นิดนึง ตรงที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างตั้งอยู่ดับไป มันจะมีตัวปรัชญาความคิดอันหนึ่งในทฤษฎีของมาร์กที่เรียกว่า dialectics คือวิพาทวิธี แต่ว่าจุดที่มันจะต่างออกไปอีกนิดนึงคือมาร์กเติมเพิ่มเข้าไป คือ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจริง แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันจะไม่ใช่อัตโนมัติ
อืม
คือถ้าเราเข้าใจปรัชญานี้แบบผิวๆเราก็จะเข้าใจว่างั้นเราอยู่เฉยๆ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะตั้งอยู่ดับไป แต่จริงๆมันไม่ใช่ถูกไหมครับมันไม่ใช่
ใช่ใช่
แต่มันมีคนเข้าใจแบบนั้นค่อนข้างมากนะ
ไปตีความหมายสภาวธรรมผิด
อ่า อ่า
ค่ะ
เราก็ยังต้องอยู่ในศีลในธรรมทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ธรรมะคือหน้าที่
ทำงานรับผิดชอบอะไรก็ทำไป
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
dialectics เนี่ยก็คือหลักการเดียวกันก็คือถ้าเราคาดหวังการเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่นั่งเฉยๆ
มันจะเป็น
แล้วรอให้ change เกิดขึ้นเพราะว่าทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลง
ถูกต้อง
มาร์กบอกว่าจริงๆก็คือเป็น human being นี่แหละที่ต้องลงมือทำอะไรก็คือมาว่ากันเราจะสู้ที่เรื่องอะไรล่ะเราก็ต้องลงมือทำแล้วสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น
อืม เพราะฉะนั้น สภาวธรรมก็คือมันเป็นเช่นนั้นเองตั้งอยู่และดับไปแต่ภายใต้การตั้งอยู่ดับไปคือธรรมะการปฏิบัติซึ่งหน้าที่นะคะเราอยู่กับรายการ
อืม อ่า
Glocal Digiradio ค่ะทั้ง2สัปดาห์ที่ผ่านมานำเอาปรัชญาทางการเมืองนะคะมาคุยกันง่ายๆแล้วก็ให้เข้าใจง่ายๆว่าสิ่งที่มีอยู่เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นจากเราสองคนนะ
ครับ
เราเองก็ได้เรียนรู้มาจากบรรพบุรุษต้องเรียกว่าบรรพบุรุษทางวิชาการบรรพบุรุษทางศาสนาบรรพบุรุษทางปรัชญา
อืม ครับ
แต่ไม่ว่าจะวิชาการปรัชญาหรือศาสนาทั้ง3สิ่งต่างก็มอง เรื่องจริงเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราจะนำเอามาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราอย่างไรเราก็เป็นคนธรรมดาสามัญอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆปฏิบัติตามหน้าที่ตามสภาวธรรม
ครับ
ตามที่มาร์กซ์ได้เขียนเอาไว้ซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์ต่อๆไปนะคะอาจารย์วัชรพลจะอยู่กับเราเพื่อมาย่อยอะไรที่มันฟังยากๆทาง FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะวันนี้ Stay tuned อยู่กับคลื่น 107.25 กันต่อแล้วก็ออนไลน์ออฟไลน์เพจ Facebook รวมไปถึงพอดแคสต์แล้วก็ YouTube ค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์เปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ